สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง กิจวัตร10 ข้อ 6 การอุปัฏฐากอุปัชฌาย์อาจารย์ ตอนที่ 2
ขอความเจริญในพระธรรมวินัยจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน วันนี้ก็จะมาสนทนาธรรมเรื่องของกิจวัตรข้อที่ 6 คือการอุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจวัตร10นะที่พระภิกษุจะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อความดีงาม ประการที่2เนี่ยทำไมเราจะต้องอุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ เพราะอย่างที่บอกว่าการที่จะเห็นดูท่านเป็นต้นแบบแล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้ตามมาก็คือว่าได้ถ่ายทอดนิสัยดีๆจากท่านมานะเขาเคยทำวิจัยเขาบอกว่าคนที่จะได้รับการโปรโมทให้ตำแหน่งสูงขึ้น จะไปเป็นอธิบดีก็ตามเป็นปลัดกระทรวงก็ตาม โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบุคคลเหล่านี้เคยผ่านตำแหน่งของเลขามาแล้วทั้งสิ้น อย่างเช่นจะไปเป็นอธิบดีก็เคยเป็นเลขาของอธิบดีมาก่อน หรือจะไปเป็นปลัดกระทรวงก็เคยเป็นเลขาของปลัดกระทรวงมาก่อน คือเคยผ่านงานของเลขาดูแลอุปถากรับใช้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ในยามที่ตัวเองยังอายุน้อยอยู่ หรือตำแหน่งวุฒิภาวะก็ยังน้อยอยู่ แต่ได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยในสิ่งที่เกินอายุนะเกินวัยนะเกินตำแหน่งของตัวเอง เพราะตอนที่เป็นเลขาแม้ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะของอธิบดีคือของปลัดกระทรวง แต่ก็ได้รู้ได้เห็นว่าอธิบดีท่านทำอย่างไร ท่านดูแลบริหารงานอย่างไร ท่านวางแผนอย่างไร ท่านดูแลลูกน้องอย่างไรนะเพราะฉะนั้นก็เป็นการเรียนรัดนะย่นหนทางย่นระยะเวลาของการที่จะฝึกฝนอบรมตัวเองให้ก้าวหน้าดังนั้นการที่เราได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์เนี่ยจะได้รับถ่ายทอดนิสัยดีๆนะได้อย่างรวดเร็ว เพราะเห็นแบบเห็นอย่างเห็นเลยว่าท่านประพฤติปฏิบัติไง เราก็ทำเลียนแบบท่านไปนิสัยอะไรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อยากให้เราได้นะนิสัยที่พระพุทธเจ้าพระองค์อยากให้พระภิกษุได้ก็คือนิสัย10มีนิสัยอะไรบ้างหนึ่งก็นิสัยชอบเสียสละ ชอบเสียสละชอบให้ชอบแบ่งปัน ก็เรียกว่าทาน นิสัยรักการให้ทาน สองนิสัยอะไรนิสัยชอบความบริสุทธิ์ ชอบความสะอาด นะสะอาดเรียบร้อยตั้งแต่ของภายนอกเลย สบงจีวรผ้าผ่อนสังฆติร่างกายดูแล ทำความสะอาดอย่างดีสะอาดเข้าไปถึงข้างในคือกายวาจาใจนะอย่างนี้ท่านเรียกว่าศีลนะ นิสัยประการที่สามก็คือนิสัยชอบประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ถูกนะรัดพันด้วยห่วงใยก็คือกามคุณห้าทั้งหลายนะ ก็นิสัยนี้ท่านก็เรียกว่าเนกขัมมะ นิสัยประการที่สี่คือนิสัยแสวงหาความรู้ ชอบการสะสมนะความรู้ธรรมะ สติปัญญาต่างๆนิสัยนี้ท่านก็เรียกว่าปัญญา นิสัยที่ห้าคือนิสัยชอบรักความก้าวหน้า ไม่เกียจคร้านไม่ท้อถอยเห็นอะไรที่ เป็นอุปสรรคก็ อยากที่จะ ก้าวข้ามไปนะนิสัยนี้ท่านเรียกว่ามีวิริยะ หรือมีความเพียร นิสัยที่6ก็คือนิสัยอดทน สู้ปัญหาไม่เหยาะแยะ เจอปัญหาแล้วเหมือนเห็นขนมหวานนะพร้อมที่จะก้าวข้ามไปนะ อันนี้ก็เรียกว่านิสัยขันตินะ ประการที่7ก็คือนิสัยเป็นคนตรง เป็นคนตรงไม่คดในข้องอในกระดูกนะมีความซื่อตรงทั้งโดยวาจาทั้งโดยการคบคนในสัจจะหน้าที่ในการงาน อันนี้ก็เรียกว่าสัจจะนิสัยประการที่8คือนิสัยฉลาดรอบคอบทำงานอย่างมีแผนนั่นก็เรียกว่าอธิษฐาน9ก็นิสัยรัก มีความรักปรารถนาดีต่อทุกผู้คนนะโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ก็เรียกว่ามีความเมตตา แล้วก็ นิสัยประการที่10ก็คือนิสัยรักความเป็นธรรม นะรักความถูกต้องโดยไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆนั่นก็เรียกว่ามีอุเบกขา นิสัยทั้ง10นี้นะหรือที่เรารู้จักเรียกกันว่าบารมี10ทัศ มันก็เริ่มต้นจากการที่เราประพฤติปฏิบัติในสิ่งเหล่านั้นนะ ทำจนกระทั่งคุ้น ทำจนกระทั่งเคยนะจนกระทั่งกลายเป็นนิสัย นะพอเป็นนิสัยแล้วนะความดีงามมันก็มาเกิดขึ้น เพราะในขณะที่รักการให้ทานรักความบริสุทธิ์สะอาดนะทุกครั้งที่เราทำอย่างนี้เนี่ย มันเกิดความสว่างขึ้นมาในใจ เกิดความสว่างขึ้นมาในใจใจก็น้อมเข้ามาที่ศูนย์กลางกายทุกครั้งที่เราสร้างความดีทั้ง10ประการนี่แหละ พอเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าความสว่างมากขึ้น สิ่งที่เกิดนะขึ้นมาพร้อมความสว่างก็คือ บุญนะ บุญก็เป็นพลังงานบริสุทธิ์อย่างหนึ่ง ที่เกิดมาขึ้นมาจากการทำคุณงามความดีและบุญนี้ เป็นสิ่งที่สะสมได้ เหมือนเราชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปเนี่ย บุญก็สะสมได้อย่างนั้น สะสมไปมากเข้ามากเข้าใจก็สว่างมากขึ้นและบุญนี้มีฤทธิ์อยู่อย่างหนึ่งคือ มีฤทธิ์สามารถฆ่ากิเลสได้ ในขณะที่ความสว่างในใจเพิ่มขึ้นนะพร้อมกับบุญที่เพิ่มขึ้นเนี่ย สิ่งที่ลดน้อยหายลงไปก็คือกิเลส มันก็จะขัดเกลามันฆ่ากิเลสลงไปทุกวัน พอเราให้ทานนะเราให้ทานไปกิเลสตัวที่ถูกฆ่าไปคือความโลภ เพราะว่าพอรู้จักให้รู้จักแบ่งปันเนี่ย กิเลสตัวโลภคือ อยากได้ เอามาเข้ามาใส่ตัวเองมันก็ถูกฆ่าไป ลดน้อยถอยลงไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเมื่อใจสว่างขึ้นความมืดนะของกิเลสความมืดของวิชาก็ลดน้อยลงไป นี่พอบุญสะสมมากเข้ามากเข้า มันก็เกิดการกลั่นตัวกัน นะ บุญที่เข้มข้นกลั่นตัวก็กลายเป็นบารมี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบารมีถามว่าคืออะไรก็คือบุญที่เข้มข้นนั่นเอง นะบุญเกิดจากอะไรก็เกิดจากนิสัยคือการทำความดีเนี่ยอย่างน้อย10ประการที่ว่ามาเนี่ยนะ ทำอย่างคุ้นเคยทำเป็นนิจศีลจนกระทั่งความสว่างในใจเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะนี่คือ สิ่งที่เราจะได้รับถ่ายทอด จากอุปัชฌาย์อาจารย์มาคือนิสัยที่ดี จากนิสัยดีก็เปลี่ยนเป็นบุญนะจากบุญก็เปลี่ยนเป็นบารมีแล้วบารมีนี้เมื่อ เต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงขีดถึงคราวก็จะทำให้เรา ได้เข้าถึงธรรมนะบรรลุธรรมไปตามลำดับเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีเป็นพระอรหันต์นะมีความสะอาดบริสุทธิ์นะเป็นพระอริยบุคคล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ทำไมจะต้องอุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ก็ หนึ่งได้ต้นแบบสองก็ เพื่อให้ได้รับถ่ายทอดนิสัยที่ดีจากครูบาอาจารย์มา และสามก็คือว่า เราจะได้คนที่จ้ำจี้จ้ำไชเรา นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้บอกว่า มนุษย์เนี่ย ถ้าเทียบกับ บัวเนี่ยก็เหมือนบัวสามเหล่า บัวสามเหล่าก็คือพวกที่พ้นน้ำไปแล้วคือประเภทที่ ไม่ต้องบอกต้องสอนมาก พระเจ้าเทศประโยคเดียวเท่านั้นเข้าถึงธรรม เป็นพระอรหันต์แล้วก็เข้าพระนิพพานตามพระองค์ไปเลย นะประเภทที่สองคือบัวปริ่มน้ำ บัวปริ่มน้ำนี่ก็ไม่ต้องเทศมากเอาครั้งแรกยังไม่เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ก็เทศครั้งที่สองเทศครั้งที่สามนะ ไม่เกิน 4-5 ครั้ง เข้าถึงธรรมตามพระพุทธเจ้าไป นะแต่พวกเราเนี่ย พระพุทธเจ้าเข้าพระนิพพานไป 2,500 กว่าปีแล้วเนี่ย พวกประเภทบัวเหนือน้ำกับบัวปริ่มน้ำเนี่ยตามพระพุทธเจ้าไปหมดแล้ว อันที่เหลืออยู่เนี่ยก็พวกเราเนี่ยบัวใต้น้ำ เพราะฉะนั้นพวกบัวใต้น้ำ ก็เป็นประเภทที่มีธรรมชาติ เหมือนกันก็คือสติหย่อน พวกสติหย่อนเนี่ยคือ บอกคำเดียว แล้วจะเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตนี่ยาก เพราะฉะนั้น เมื่อบอกแล้วก็ต้องบอกอีก มีสติหย่อนเป็นนิสัย ฉะนั้นมนุษย์โดยส่วนมากในโลกก็เป็นแบบนี้นะแม้จะรู้ว่าอะไรเป็นความดีความงาม นะ แม้จะรู้ว่าอะไรที่เป็นโทษเป็นภัย นะแต่ถ้าไม่บอกบ่อยๆไม่จ้ำจี้จ้ำไชบ่อยๆ เดี๋ยวก็ลืมหรือแกล้งทำลืม อะไรที่เป็นโทษเป็นภัยก็ยังปฏิบัติอยู่นั่นแหละ หรืออะไรที่เป็นความดีความงามแต่มีอุปสรรคนะมันก็ไม่ได้เหมือน ทรัพย์สมบัติที่หล่นลงมาจากฟ้าเนี่ย เพราะฉะนั้นการจะได้สิ่งใดมันก็ต้องลงทุนนะอย่างน้อยก็ต้อง ลงทุนกำลังกายกำลังใจที่กว่าจะได้ความดีเหล่านั้นมา เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีพระอุปัชฌาย์หรือครูบาอาจารย์ที่ ท่านมีความรู้ความสามารถในการฝึกอบรมคน มาคอยจ้ำจี้จ้ำไชเรา จ้ำจี้จ้ำไชแต่ละทีนะ เหมือนผ่าตัดสดนะหรือจี้ทีไรถูกใจดำเราทุกทีนะ ถ้าได้ครูบาอาจารย์อย่างนี้เนี่ยเราจะแก้ไขปรับปรุงนะสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็จะเพิ่มเติมคุณธรรมความดีนะได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราอุปถัมภ์อุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ยเราก็ได้อานิสงส์นะ ทั้งคุณธรรมความดีที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ยัง ละทิฏฐิมานะ เพราะบางท่านก่อนมาบวชอาจจะเกิดในตระกูลสูง นะหรือว่า มีทรัพย์สมบัติมากมาก่อนบวช มีคนอุปถากดูแลรับใช้ไม่เคยจะดูแลรับใช้ใครแต่พอมาบวชแล้ว ต้องมาดูแลรับใช้ครูบาอาจารย์ ซึ่งครูบาอาจารย์หรืออุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ยบางท่านท่านก็เกิดมาจาก ตระกูลชาวบ้านธรรมดาอย่างเงี้ย นั้นการที่ไปอุปถากดูแลรับใช้ท่าน ก็เพราะอาศัยว่าท่านมีคุณธรรมเหนือกว่าเรา ท่านเป็นผู้ที่ จะนำเรา ก้าวหน้าไปในเส้นทางนี้ได้เนี่ย อาศัยอย่างนั้นพออุปถากเข้าก็ แรกๆก็จะขัดเขินนะหรือว่าไม่เกิดความคุ้นเคย แต่ทำไปทำไปทิฏฐิมานะที่เคยมีท่วมทับใจเนี่ยก็จะค่อยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากการที่เราได้อุปถากอุปัชฌาย์อาจารย์ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ ก็มีตัวอย่างของยอดอุปถาก ยอดอุปถากนี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ยกย่องพระอานนท์ แต่งตั้งพระอานนท์ไว้ว่าเป็นเอตทัคคะหรือผู้เป็นเลิศ นะ ในด้านของพุทธอุปถาก พระองค์ตรัสไว้บอกว่า พระอานนท์นี่ เป็นเลิศกว่าผู้ใดในด้านของการเป็นอุปถาก แม้แต่เทียบกับ พุทธอุปถากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตแต่ละพระองค์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ที่จะทำได้ อย่างมากที่สุดก็ไม่เกินพระอานนท์ พูดง่ายคือที่จะเหนือกว่าพระอานนท์เนี่ยไม่มีแล้ว พระอานนท์เนี่ยท่าน ก่อนจะมาบวชท่านเกิดในตระกูลกษัตริย์ เป็นเชื้อพระวงศ์ที่สมบูรณ์ด้วย ลาภยศสรรเสริญต่างๆนานาเนี่ย แต่ท่านก็มาสามารถทำหน้าที่ของการอุปถาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อคราวที่ช้างนาราคีรี ใสเข้ามาจะมาชน เพื่อปรงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระอานนท์ก็เป็นผู้หนึ่งที่ออกไปขวางหน้าเลยไปขวางหน้าช้างนาราคีรีเนี่ย เพื่อว่าจะได้ป้องกันนะ ถ้า จะมาชนพระพุทธเจ้าก็ คนที่จะตายก่อนคือพระอานนท์ ก็ยอมตายเพื่อจะทำหน้าที่นี้ให้สมบูรณ์นะ และพระอานนท์นี้ก่อนที่ท่านจะได้รับหน้าที่ เป็นอุปถากของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทูลขอพร8ประการนะแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทูลขอพร8ประการว่าข้อหนึ่ง นะ ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ จีวรอันเลิศมาเนี่ย ก็ขออย่าได้มาถวายพระอานนท์ ที่สองถ้าได้บิณฑบาตอันเลิศมา ก็อย่าได้มาถวายพระอานนท์ ข้อที่สาม อย่าให้พระอานนท์ไป อยู่อาศัยในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระพุทธองค์ ข้อที่สี่ ถ้ามีกิจนิมนต์อันเลิศเนี่ยเช่นพระราชามหากษัตริย์ หรือว่ามหาเศรษฐีอาราธนานิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปขบฉันเนี่ย ก็ขออย่าให้พาพระอานนท์ไปด้วย สี่อย่างนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ ถามว่าขอเพราะเหตุผลอะไร พระอานนท์ก็บอกว่าขอเพื่อกันข้อครหาว่าการที่มารับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าถูก หาว่า เพื่อลาภสักการะนะ ก็เพื่อป้องกันข้อครหาเหล่านี้ พรประการที่6ก็คือขอว่า ถ้า พระอานนท์รับกิจนิมนต์ที่ไหนแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ขอให้ พระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จไปตามนั้น ข้อที่7ก็คือ ถ้าหากว่าจะพาใครก็ตามที่มาขอเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าพระอานนท์เห็นว่าเป็นยามที่เหมาะสม พาเข้าไปเฝ้าได้ ข้อที่7ถ้าเกิดพระอานนท์มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ขอโอกาสเข้าไปทูลถามนะเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยได้ทุกเวลาเลย แล้วก็ประการสุดท้ายคือขอว่า ถ้าหากว่าพระองค์เสด็จไปที่ไหนก็ตามและตรัสพระธรรมเทศนาแก่บุคคลใดก็ตามแล้วพระอานนท์ ไม่ได้อยู่ในที่นั้นคือไม่ได้ฟังธรรมเนี่ย เมื่อพระองค์กลับมาก็ขอให้ มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพราะสี่เรื่องนี้ พระอานนท์ก็ให้เหตุผลบอกว่า ถ้ามารับหน้าที่พุทธอุปถากแล้วเนี่ย เพียงแค่ นี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อนุเคราะห์ ก็ไม่สมควรที่จะรับหน้าที่อุปถากนี้ต่อไป นะ นี่ก็เป็นคุณธรรมความดีของพระอานนท์แล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยมมาโดยตลอด จนสุดท้าย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ แต่งตั้งพระอานนท์ว่าให้เป็นเอตทัคคะทางด้านการเป็นพหูสูตร เป็นพหูสูตรก็คือว่า ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ได้มากที่สุดเลย เพราะตอนที่ หลังพุทธปรินิพพานไปแล้ว ผู้ที่ได้ทำสังคายนา แล้วก็เป็นคนบอกธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศไว้ตามที่ต่างๆเนี่ยผู้ที่รู้เยอะที่สุดมากที่สุดก็คือพระอานนท์ เพราะเหตุจากที่ได้ทูลขอพรพระพุทธเจ้าเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะรับหน้าที่ดังกล่าว นะ นอกจากนั้นก็ยังได้รับนะ แต่งตั้งเป็นเอตทัคคะทางด้านต่างๆอีกถึง 5 ตำแหน่งด้วยกัน นี่ก็เป็นยอดพุทธอุปถากนะ ว่าการที่ได้ อุปถากดูแลรับใช้ใกล้ชิดอุปัชฌาย์อาจารย์ก็มีอานิสงส์มากมายทำให้ย่นเวลาย่นหนทางแห่งการสร้างบารมีของเรา ทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เรายังไม่ได้รู้เนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะ วันนี้พระอาจารย์ก็ขอจบ ธรรมบรรยายแต่เพียงเท่านี้ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน